ในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับวิทยาศาสตร์ทางจิตนะคะ ซึ่งนำมาเกี่ยวข้องกับแพทย์ทางเลือกในการรักษาโรคด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะนำเสนอจะเป็นเรื่องราวของการใช้พลังจิตในการวินิจฉัยโรคนะคะ ไปติดตามรายงานจากคุณกุลชาตั้งมหาสุขในช่วงของ Big Story ค่ะ
ค่ะ
มีไหม มีนะไอ้ที่มีเนี่ยมันเป็นคลื่นนะเราพูดเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นคลื่นกระแสคลื่นเหมือนกับไอ้ทีวีนะเหมือนกันเลยเหมือนกับคลื่น
อาจารย์ธีระศักดิ์ วันณาวิบูลย์สาธิตการวินิจฉัยโรคด้วยการใช้พลังชี่หรือลมปราณโดยให้คนไข้กำหนดจิตไว้กลางฝ่ามือในขณะที่ผู้รักษาเองก็ใช้ฝ่ามือส่งกระแสจิตไปยังมือของคนไข้เสมือนเป็นการปรับสัญญาณเครื่องรับและเครื่องส่งให้ตรงกัน โดยอาจารย์ธีรศักดิ์บอกว่าเมื่อกระแสจิตตรงกันแล้วกลางมือของคนไข้จะมีการสะท้อนคลื่นกลับมายังที่มือของผู้รักษาเหมือนกระแสไฟฟ้า จากนั้นก็จะใช้ความรู้สึกสัมผัสคลื่นว่าสะท้อนมายังนิ้วใดของผู้รักษาตามหลักจุดหลักในร่างกายที่เรียกว่าจักระเช่นหากคลื่นสะท้อนกลับมาที่หัวแม่มือก็แสดงว่าคนไข้มีปัญหาในจักระที่สองคือหลังกระเพาะท้องและขมับซึ่งแต่ละนิ้วก็จะบอกโรคต่างๆกัน
ถ้านิ้วอย่างนี้เนี่ยนะเวลานี้ถ้าจับความรู้สึกนะฮะ มันจะไปที่นิ้วหัวแม่มือ หัวแม่มือเนี่ยคือจักระที่สองนะ จักระที่สองก็คือแถวบริเวณหลังนะ หลังแล้วก็นี่โรคแรกคือหลังนะ อีกอันนึงเนี่ย คุณก็ท้องไม่ค่อยดีนะเป็นหรือเปล่า กระเพาะอะไรหรือเปล่า เห็นไหม อันนี้เป็นนะไม่ได้บอกนะฮะเขาไม่ได้บอกแต่เรารู้ได้โดยนิ้วมันจะบอก แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นอีก
หลังจากการวินิจฉัยการรักษาที่อาจารย์ธีรศักดิ์เรียกว่าจักระบอกโรคเริ่มต้นด้วยการใช้เขาควายซึ่งมีธาตุความเย็นรูดตามลายกล้ามเนื้อตามคลื่นพลังงานที่สะท้อนปัญหามาที่ฝ่ามือแต่ละจุดของจักระและในขณะที่รักษาก็ใช้จิตเพ่งไปที่จุดที่รักษาอาศัยหลักกายภาพศาสตร์ร่วมกับจิตที่ส่งความปรารถนาดีให้คนไข้ให้หายจากความรู้สึกเจ็บปวด
เมื่อเราวินิจฉัยโรคแล้วขั้นตอนการรักษาเป็นยังไง
เราก็ใช้แทนที่เราจะใช้ถ้าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไอ้พังผืดนะหรือกล้ามเนื้อนะแทนที่เราจะนวดนะ แทนที่เราจะนวดเนี่ยเราก็ใช้เขาควายในลูดให้มันคลาย
อืม
นะมันคลายพอกล้ามไหลเวียนดีขึ้นมันก็หายปวดแค่นั้นเอง
เท่านั้นเอง
อาจารย์ธีรศักดิ์เปรียบเทียบการส่งจิตแห่งความปรารถนาดีไปยังผู้รักษาในขณะที่รักษาว่าเหมือนกับเด็กที่หกล้มแล้วแม่มาโอก็หายเจ็บเมื่อผู้รักษาส่งกระแสจิตความปรารถนาดีไปยังคนไข้ก็เชื่อว่าคนไข้จะสัมผัสได้และทำให้ความรู้สึกเจ็บปวดบรรเทาลงซึ่งเป็นการรักษาโรคทั้งกายและใจ อาจารย์ธีรศักดิ์ผู้ที่ศึกษาศาสตร์ของแพทย์ทางเลือกมาร่วมกว่า สามสิบ ปีประกอบกับปริญญาบัตรด้านวิทยาศาสตร์เภสัชกรรมผดุงครรภ์และอีกหลายศาสตร์ที่เกี่ยวข้องปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษปริญญาโทคณะการแพทย์ตะวันออกอธิบายถึงการวินิจฉัยโรคลักษณะนี้ว่าเป็นศาสตร์ของแพทย์ทางเลือกอีกแขนงหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับแต่เป็นการใช้สมาธิจับความรู้สึกด้วยพลังจิตซึ่งมีอยู่ในตัวของทุกคนแต่ก็ควรใช้ผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วย อาจารย์ธีรศักดิ์อธิบายถึงการวินิจฉัยโรคด้วยพลังจิตหรือที่ชาวจีนเรียกว่าพลังชี่ก็คือคลื่นพลังงานไฟฟ้าชีวภาคในวิทยาศาสตร์ระดับอนุภาคได้อธิบายว่าอะตอมสามารถแยกย่อยให้อยู่ในรูปของคลื่นพลังงานซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กจนไม่สามารถจับต้องได้ร่างกายจึงเกิดการชุมนุมของคลื่นพลังงานจนกลายเป็นอะตอมและเซลล์ในที่สุดโดยพลังงานที่มีอยู่ภายในร่างกายมนุษย์ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มาจากดวงอาทิตย์และสนามแม่เหล็กโลกนั่นเองชาญชัยพงษ์ประหลัดถ่ายภาพกุลชาตั้งมหาสุข TNN ยี่สิบสี่ รายงาน